ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดว่าไม่ไหว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ให้หนูยิ้มหนูแย้มไปเลข
ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะวันนี้คุณแม่จะมาให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นลมเพลมพัดโดยการให้หนูยิ้มหนูแย้มเวลาลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ไปอยู่ที่ตัวเลข5หนูยิ้มหนูแย้มก็วิ่ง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 ไปเหยียบเลข5เลยโอเคนะลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ยิ้มแย้มไปอยู่ที่เลข3เลข3อยู่ไหน ไปอยู่ที่เลข1 จุด เลข1นี่เลข1อยู่นู่นค่ะนี่
อยู่นี่
อันนี้เลข7อันนี้เลข7ค่ะ อันนี้เลข7มาเร็วมาเร็วเร็วไปดูกันเลข1ลมเพลมพัดโบกสะบัดช่วยคุณแม่ร้องหน่อย
อะไร
ลมเพลมพัดอะไร ฉันจะบอกให้วิ่งไปเลขให้หนูยิ้มบอกก่อนเลขอะไร
สี่
เลข4อยู่ไหน ไม่ใช่ เลขนี้ เลข4อยู่นี่มาเร็ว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  ให้หนูยิ้มหนูแย้มไปเลข5เย้ รู้ละเดี๋ยวต่อไปนะหนูยิ้มได้เลข5แล้วใช่ไหมยิ้มจับไปเลข1โอเคต่อไปให้หนูแย้มบอกหนูแย้มบอกเลขอะไร ให้หนูแย้มไปหยิบมาไว้เลยนะหนูยิ้มเขาได้1 เลยนะ
ลมเพ ลมพัด
ดังๆ
อะไร พัดมาไวไว
ดังๆค่ะ
จะบอกให้หนูอยากไป เรือเลขหนึ่ง
ไหนเลข1ไปแล้วสิ ไปเลยไปเลยโอเค ต่อไปหนูยิ้มบ้างหนูยิ้มดังๆ
ลมเพลมพัดบดพาปัดพามาไวไว ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้
เลขอะไรดูก่อนดูก่อน
เลขเก้า
9อยู่ไหน เย้จับเลยต่อไปหนูแย้ม
หนูอยากไปเล่น
เลขอะไรทิพไม่มีเลข10เลขอะไร เอาเลขที่มี
หนึ่ง
1ไม่มีแล้ว อันนั้นคือเลข7เอาไหม เอาไหมหยิบเลยเลข7ถ้าจะเอาเลข7หยิบเลยโอเคได้2เลขแล้วเอาเบอร์อะไร
เอาเบอร์ ศูนย์
นี่ไปเอาเลยเลข0เลขอะไรคะ
เอาเลขสอง
อย่ามาค่ะเอ๊จับเลข2เลย
อะไร
ดังๆ
ฉันจะบอกให้หนูยิ้มไปเลขที่
โอเคหยิบมาเลข
ลมพัด
4เลข
มาไวไวฉันจะบอกให้หนูแย้มไปเลข3
โน่ไหนเลข3จับ โอเคเหลือ2เลขสุดท้ายแล้วนะหนูยิ้มเร็ว นั่ง
ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้หนูยิ้มไปเลข
มี 8 8กับ6
หยิบ ให้หนูยิ้มไปหยิบเลข8
ไปเลยหยิบเลยค่ะ
ลมเพลมพัดบกพัดมาไวไวฉันจะบอกให้หนูแย้มไปเลขอะไร
เหลือเลข6ค่ะ
ฉันจะบอกให้หนูแย้มไปหยิบเลข6
เอ๊ตอนนี้ครบแล้วนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ